ผู้อย่างเงี้ยช่วยในการจับสัตว์ง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายค่ะ
ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนผสมวัวยากไหมครับ
อ่า มาก็ก็ยากเหมือนกันค่ะ
ยากใช่ไหมครับแต่
ค่ะ โดยเฉพาะก่อนจะได้ตัวเนี้ย <laughs> หลายครั้งค่ะ
อ๋อยากเลย อ๋อหลายครั้งเลยเป็นสัตว์ยาวสามวัน
ค่ะ
ทำไมถึงว่างั้นคุณป้า
อ่า การที่หมอที่มาผสมแกบอกนะแกบอกว่าพอมันอายุเยอะเยอะขึ้นมันก็จะเป็นสัตว์ยาวขึ้น
อ๋อ เป็นสัตว์ยาวขึ้น
ค่ะ
อืม
เหมือนตัวนั้นอะสี่วันถึงห้าวัน
ถึงถึงจะ
ช่วงใช่ค่ะถึงจะผสมได้ใช่ค่ะ
ถึงจะผสม โอ้ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคุณป้านะครับที่มีประสบการณ์จากการลงมือทำนะผู้ชมครับก็คือวัวเป็นสัตว์แล้วสังเกตอาการยากนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณป้าแล้วก็วิธีการจับสัตว์กับความสุขของการเลี้ยงวัวแล้วกันสวัสดีครับคุณป้า
ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
อ่าหมู่สิบเอ็ดบ้านปวงตึกตำบลสลักใดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คุณป้ามีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่หนึ่งสองเจ็ดศูนย์สองค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่หนึ่งสองเจ็ดศูนย์สองค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามได้ตรงเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวนะครับลักษณะแล้วก็วิธีการจับสัตว์ของคนเลี้ยงวัวครับผู้ชมครับ อันนี้คือวัวของเราทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนทำอะไรมาถึงมาเลี้ยงวัวครับ
อ่าก็ค้าขายของหน้าบ้านค่ะขายเปิดร้านขายของชำค่ะ
อ๋อเปิดร้านขายของชำ
แต่ก่อนปู่ปู่เป็นคนเลี้ยง
ครับผม
ค่ะตอนนี้ปู่อายุเยอะแล้วแกก็เลยให้เราเลี้ยงทีหนึ่งแต่นี่เป็นของเราทั้งหมดแล้ว
อ๋อตอนนี้เป็นของเราทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
สังเกตว่ามีวัวพ่อพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันมัน <laughs> มันเป็นอะไรครับนี่
มันตัวเมียมันเริ่มเป็นสัตว์ค่ะ
อ๋อตัวเมียเริ่มเป็นสัตว์
ค่ะ
มันก็เลยมาดม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เคยผสมบ้างยังครับ
อ่ามีลูกสามตัวแล้วค่ะ
ลูกสามตัวแล้ว
ค่ะ
ถ้าถ้ามีตัวผู้อย่างเงี้ยช่วยในการจับสัตว์ง่ายขึ้นไหมครับ
ง่ายค่ะ
ง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนผสมวัวยากไหมครับ
อ่า มาก็ก็ยากเหมือนกันค่ะ
ยากใช่ไหมครับแต่
ค่ะ โดยเฉพาะก่อนจะได้ตัวเนี้ย <laughs> หลายครั้งค่ะ
อ๋อยากเลย อ๋อหลายครั้งเลย
ค่ะ
แต่พอมามีตัวนี้ปุ๊บแล้วเป็นไงครับทีนี้
อ่าทำให้เราจับสัตว์ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ทำให้เราจับสัตว์ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แสดงว่าในในคอกจะต้องมีวัวตัวผู้กับ ตัวเมีย
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับอืมโอเคครับผู้ชมครับอันนี้ลูกของตัวไหนครับนี่
ใช่ แม่เนี่ยค่ะแม่เล่ แม่เล่ค่ะ
อ๋อแม่ตัวนี้
ใช่ค่ะ
แม่ตัวนี้ให้ลูกสวยเหมือนกันเนาะทั้งนั้นเนาะ
ค่ะ
คุณคุณป้ามีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับ
เอ่อคือ จะจะดูทรงข้างหลังมันค่ะดูสะโพก
ดูสะโพก
จะเก็บดูสะโพก สะโพก สะโพกเชิงกรานตรงนี้มันจะกว้างๆอะค่ะ
อ๋อต้องดูแผ่นตูดว่ามันจะกว้างๆ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ตูดกว้างเหมือนกันเนาะ
อันนี้จะเป็นตัวผู้ค่ะลูก
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับคุณป้าเขาบอกว่าให้ดูบริเวณนี้เนาะ
ค่ะ
มันจะกว้าง
กว้างค่ะ
ถ้ากว้างแล้วจะเป็นไงครับคุณป้า
เหมือนเหมือนความรู้สึกเราอะเนาะเหมือนว่ามันคลอดง่ายอะค่ะมัน
เหมือนมันเข้าง่าย
ค่ะ
อันนี้เป็นความสุขเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลอ่าโอเคครับผู้ชมครับไม่มีผิดถูกเนาะ
ความรู้สึกส่วนตัวค่ะ ค่ะ
ไม่มีในตำราแต่ว่าเป็นความรู้สึกของคุณป้าเองอ่าโอเคครับผู้ชมครับอันนี้ลูกของตัวไหนครับนี่
ค่ะ ใช่ ตัวเนี้ยค่ะ
ตัวนี้ให้ลูกเป็นตัวผู้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ผู้ชมครับ วัวตัวนี้นะครับให้ลูกเป็นตัวผู้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ตัวเมียเลยเหรอครับ
มีมีค่ะ
มีอยู่
มีมีได้สองตัวค่ะ
อ๋อได้สองตัว อันนี้ผสมอะไรมาครับนี่
มัน อ่าจำชื่อจำชื่อจำชื่อพันธุ์ไม่ได้อะ
จำชื่อพ่อพันธุ์ไม่ได้แต่ว่าผสมตัวหรือผสมหลอด
ผสมหลอดค่ะ
ผสมหลอดอ่าโอเคครับผู้ชมครับอันนี้เป็นวัวอะไรครับดำๆนี่
อ่าเป็นแองกัสค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเลี้ยงวัวแอนกัสนะครับคุณป้า
ตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่ชอบอะค่ะทีนี้พอดีแฟนเขาซื้อมาแล้วแล้วทางตำบลเราอะค่ะสนับสนุนสนับสนุนให้เลี้ยงวัววากิวค่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เป็น เอฟ หนึ่งนะคะ
เป็นอะไรนะครับ
เอฟ หนึ่งเขาเรียกวัว เอฟ หนึ่ง
วัว เอฟ หนึ่ง ของวัววากิว
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะแม่แองกัส
แม่แอนกัส
ค่ะ
นี่คือวัว เอฟ หนึ่ง
ค่ะ
คือที่ที่ตำบลตำบลเทนมีตำบลสักใดนี่มีโครงการวัวอะไรนะ
สลักใด วากิว
วัววากิว
สุรินทร์วากิวค่ะ
สุรินทร์วากิว
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าวัวตัวดำๆนี้สามารถที่จะเอาไปเข้าโครงการนี้ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เข้าค่ะ
ยังยังไม่ได้เข้า
ค่ะ
ราคาดีไหมครับตอนนี้
เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็น อ่า เอฟ สอง แล้วนะคะถ้าเป็น เอฟ สอง แล้วอ่ะคือลูกตัวแม่นี้คลอดแล้วมันจะได้ห้าเดือนสองหมื่นห้าเลยค่ะ
ห้าเดือนสองหมื่นห้าโอ้ราคาดีเลยนะผู้ชมครับแสดงว่าเลี้ยงวัวนี่เป็นธุรกิจได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
อันนี้คือพื้นที่ ที่นาของเรา
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อปกติเราทำนาหรือว่าเราปลูกหญ้าครับนี่
ทำนาค่ะ
ทำนา
แต่อันนี้บังเอิญจะจะไถปลูกข้าวโพดให้ให้วัวค่ะ
ทำไม อ๋อผู้ชมครับตอนนี้ไม่ทำนาแล้วคนไม่ต้องกิน
ปลูกข้าวโพดพอดีฝนมันมาเร็วอะค่ะทำให้ข้าวโพดเฉาตายหมด
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนตอนปกติคือข้าวโพดตรงนี้แต่ว่าฝนมาเมื่อสองสามวันที่แล้วก็เลยเฉาตายไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หลักๆคืออยากได้ข้าวโพดให้วัว
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอน
เราเรากินฝัก ฝักขายได้แล้วต้นเอามาบดให้วัว
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับคุณป้าเขาบอกว่าฝักเรากินได้
ค่ะ
ลำต้นก็ให้วัวเนาะอืม
ก็ปลูกปลูก เอ่อหญ้าเนเปียค่ะฝั่งนู้นก็มีหญ้าเนเปีย
อ๋อมีหญ้าฝั่งนู้นด้วย อ๋อ อ๋อผู้ชมครับมีหญ้าเนเปียอยู่ด้านซ้ายมือผมฝั่งนู้นนะผู้ชมครับทำไมถึงได้มาปลูกหญ้าคุณอ่า
อ่าก็เลี้ยงวัวค่ะเป็นสำรองไว้ค่ะแต่เราไม่ได้ฝนตกหน้าฝนเนี่ยค่ะมันก็เราก็ไม่สามารถปล่อยวัวไปตามทุ่งนาได้
อืม อ๋อก็คือหน้าฝนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาวัวไปไหนได้แล้วคือคนเลี้ยงวัวต้องมีมีหญ้าอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับผู้ชมครับ
ต้องมีสำรอง
สังเกตนะผู้ชมครับว่าคอกวัวนี่ แห้งสะอาดเนาะ คุณป้าทำไงบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ อ่าโกยค่ะเราพอมันเช้ามาเราก็จะโกยขี้เอาไปกองไว้ให้เป็น
อ๋อ ครับผม ตัวนี้ท้องมา
ตอนนี้ยังค่ะยังยังเป็นสัตว์อยู่ค่ะผสมสองรอบแล้วไม่ติดก็เลย
ผสมสองรอบแล้วยังไม่ติด
ล้างมดลูกค่ะล้างมดลูกรอบสามล้างมดลูก
อ๋อ ครับผม
ค่ะตอนนี้น่าจะเริ่มอาการเป็นสัตว์แล้วค่ะวันแรก
อืมทำไมว่าเริ่มอาการเป็นสัตว์วันแรกครับ
อ่ามันมันเราสังเกตของเราค่ะจำยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดวันค่ะเราจะเป็นรอบสัตว์ของมัน
ยี่สิบถึงยี่สิบวันก็จะเป็นรอบสัตว์สังเกตว่าตอนนี้มัน
ค่ะ มันเริ่มมีอาการแล้วค่ะ
เช่น
อ่ามีตัวมันขึ้นปีนตัวผู้ค่ะ
อืม
มันจะขึ้นปีนตัวผู้มันจะโค้ตัวตัวผู้
เอาไว้เพศบวมยังครับนี่
ค่ะเริ่มบวมแล้ว
อวัยวะเพศเริ่มบวมแล้วใช่ไหมครับ เป็นสัตว์ยาวสามวัน
ค่ะ
ทำไมถึงว่างั้นคุณป้า
อ่า ตามที่หมอที่มาผสมแกบอกน่ะแกบอกว่าพอมันอายุเยอะเยอะขึ้นมันก็จะเป็นสัตว์ยาวขึ้น
อ๋อ เป็นสัตว์ยาวขึ้น
ค่ะ
อืม
เหมือนตัวนั้นอ่ะสี่วันถึงห้าวัน
ถึงถึงจะ
ช่วงใช่ค่ะถึงจะผสมได้ใช่ค่ะ
ถึงจะผสม โอ้ผู้ชม เป็นสัตว์ยาวไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นับชั่วโมงได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ต้องนับวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ผู้ชม แสดงว่าเลี้ยงวัวนี่ต้องใช้เทคนิคเหมือนกันเนาะ
ใช่สังเกตต้องสัง
อยู่ดีสังเกต อืม อยู่ดีเราไม่ใช่ว่าจะผสมแล้วจะติดเลยใช่ไหมครับอ่า
ใช่
โอเคครับผู้ชมครับ อันนี้คือประสบการณ์ของคนผสมติดยากเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นะครับ ผมสังเกตเห็นไอ้ ไอ้วัวตัวดำอ่ะมันปีนเขา
ค่ะ อ่ะก็มันมันคืออาการแรกเริ่มของตัวเมียเป็นสัตว์ค่ะ
อ่า
แต่ หมอแนะนำให้เราสังเกตว่าจะผสมได้ก็ต่อเมื่อให้ให้ตัวผู้ให้มันยืนนิ่งเพื่อให้ตัวผู้ปีนมันก่อนแล้วเรา
ก็คือมันยืนนิ่งๆ
ค่ะ
ไอ้ตัวผู้นั้นก็จะปีนแต่นับ
ค่ะ แล้วแล้วเราค่อยนับ นับนับชั่วโมงไปอะค่ะ
กี่ชั่วโมงคุณป้า
อ่า ประมาณสิบสองชั่วโมงค่ะ
สิบสองชั่วโมงนะครับผู้ชมครับ ก็คือถ้ามันยืนนิ่งอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
คือตัวตัวผู้ยืนแล้วไม่บิดซ้ายบิดขวา
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเป็นสัตว์แรงแล้ว
ค่ะ
ก็นับไปอีกสองชั่วโมง
ค่ะ
ถึงจะผสมได้
ค่ะ
อ่า โอเคครับผู้ชมครับ นี่คือประสบการณ์นะของคนผสมติดยากนะผู้ชมครับ แต่ว่าอยู่อย่างนี้จะรู้หมดกับทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับวัวแล้วอ่า
ค่ะ
ภูมิใจไหมครับคุณป้า
ก็ภูมิใจค่ะ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
อ่าแล้วมันก็ให้ลูกสวยค่ะ <laughs> ตัวนี้ให้ลูกสวย
อ๋อ ให้ลูกสวยใช่ไหมอ่า
ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับ เนี่ย สังเกตว่ามันพยายามที่จะปีนเขาเนาะ
ค่ะ
มันกระสับกระส่ายเนาะ ผมว่าช่วงนี้ช่วงเริ่มต้นของอาการกระสับกระส่าย
ค่ะ
โกนกระวายแหละครับโกนกระวาย
กระวนกระวาย
แล้วพอมัน มันหมดโกนกระวายมันก็เริ่มนิ่งแล้ว
ค่ะ
เริ่มนิ่งตัวอื่นก็เริ่มที่จะ
ปีนมัน
ปีนได้แล้วเนี่ยผู้ชมครับ
ค่ะ
สังเกตนะครับว่ามันพยายามที่จะปีนเขาเนาะ
ค่ะ
อ่า เป็นอาการเริ่มต้นของการเป็นสัตว์นะครับผู้ชมครับ อันนี้คือลูกของ
ก็ท้อง ของแม่
แม่ตัวดำๆนั้นตัวนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะ ท้องแปดเดือนแล้วค่ะ
วัววากิวท้องแปดเดือน อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
F
เอฟ สองแล้วค่ะ
เอฟสอง
ค่ะ
ถ้าคลอดมาก็ราคาประมาณสัก
น่าจะ
สองหมื่นห้าขึ้นอ๋อห้าเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะห้าเดือน ค่ะ
นี่ตลาดมาซื้อถึงที่เลยไหมครับ
ก็เราก็บอกขายเหมือนที่ที่ว่านี่แหละค่ะ
อ๋อ เราก็บอกขายถ้าใครสนใจก็มาดูได้อ่า
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับ ข้อขนาดนี้ลงทุนหมดไปเท่าไหร่ครับนี่
อ่าอันนี้ทำเองค่ะ
ทำเอง
<laughs> ช่างเอง
แต่ว่าถือว่าสะอาดนะผมว่านะ ทำไมต้องแขวนกระสอบอย่างนั้นครับคุณป้า
ไหนคะอ๋อไอ้ให้วัวมันถูตัวค่ะมีแมลงมียุงเนี่ยค่ะมันก็สะบัดผิว
กระสอบ อ๋อ อืมอะไรครับนี่
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย ขนาดนี้พอไหมครับคุณป้า
ไม่พอค่ะไม่พอ
ไม่พอ เมื่อก่อนปลูกกี่ไร่ครับ
มันมันไม่มีที่จะปลูกค่ะก็ได้แค่นี้ละค่ะ
อ๋อ ได้แค่นี้
ประมาณงานหนึ่งกับตรงนั้นประมาณครึ่งงานข้างหลัง
แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเนาะ
ค่ะต้องมีสำรอง
ถ้าไม่มีเลยดิ
ไม่มีเลยก็มันก็ไม่มีเกี่ยวตามคลองตามคันนาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
สร้างภาระให้เราเยอะขึ้นเนาะแต่ถ้ามีหญ้าเป็นของตัวเองก็ถือว่าดีระดับหนึ่งเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงมันจะไม่มากไม่น้อยแต่ก็ยังแก้ขัดได้เนาะ
ยังมีค่ะแก้ไขได้
อ่าแล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
อ่า ส่วนใหญ่คือผสมไม่ติดกับเวลา หน้าน้ำท่วมอ่ะตรงนี้นะจะตรงนี้จะน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมทุ่งคะนาอะไรท่วมหมด
อืม อืม
เราก็จะไม่มีที่ปลูกวัว
อืมแสดงว่าเลี้ยงวัวต้องมีพื้นที่
ค่ะ ใช่ค่ะต้องมีพื้นที่ให้สูงให้สูงหน่อย
ครับผม
ค่ะจะขังมันไว้ในคอกเลยทั้งหมดก็เลยก็ไม่ได้
โอเคครับ ทำไมอ่ะ
มันแฉะ กลัวมันเป็นเท้าเปื่อย
อ๋อ วัวเป็นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนาะโอเคครับผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณป้าฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ต้องมีใจรักค่ะแล้วก็ต้องสังเกตดูเขาด้วยค่ะ
อืม
อาการเป็นสัตว์อาการบางทีเขาอาจจะป่วยจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เราต้องสังเกต บ่อยๆค่ะ
ครับผมแล้วตั้งแต่เลี้ยงมาวัวหาเงินให้เราได้กี่บาทแล้วครับ
<laughs> เออ หลายตัวสองสามตัวอยู่ค่ะแต่มันก็มีวัวที่ล้มค่ะ อ่าคลอดลูกแล้ว
อืม
อ่าอะไรนะคะมดลูกทะลักค่ะแล้วก็
รัก
คือตอนนั้นมันเคอร์ฟิวค่ะมันตกกลางดึกประมาณหกทุ่มอ่ะหมอมา
อืมหมอมาไม่ได้
หมอแม่มาไม่ได้ค่ะพอพอเช้ามามันออกเยอะใหญ่เป็นถังเลยอ่ะแล้วพอเขาทำการยัดเข้าไป
ก็เลย
มันมันเสียเลือดมากค่ะมันก็เลยืมันก็เลยล้ม
อ ม ครับผมนี่เป็นประสบการณ์เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ